สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่ก็น่าสนใจเสมอเลย คือเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ค่ะ เราจะอิงจากข้อมูลที่เราได้มาลองมาดูกันนะคะ ว่าจะได้อะไรบ้าง
ครับผมเป็นหัวข้อที่ชวนคิดจริง ๆ นะครับ เพราะว่าเอกสารชุดเนี้ยจะพาเราไปสำรวจตั้งแต่คำถามแบบพื้นฐานเลยว่า มนุษย์คืออะไร ไปจนถึงแนวคิดต่างๆ ที่พยายามจะอธิบายความรู้สึกนึกคิด พฤติกรรมที่มันซับซ้อนของเรานี่แหละครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาให้ได้นะคะ ทั้งเรื่องนิยามความเป็นมนุษย์ แล้วก็มุมมองที่ต่างกันมาก ๆ เกี่ยวกับธรรมชาติพื้นฐานของเรา แล้วก็อะไรที่ทำให้เราแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย เริ่มตรงนิยามก่อนเลยไหมคะ มีเอกสารที่อ้างถึงคุณวิทย์วิศเวชที่บอกไว้ว่า จุดที่ทำให้เราต่างจากสัตว์อื่นแบบชัดๆ เลยก็คือเรื่องสติปัญญา การเรียนรู้ศีลธรรม หรือแม้แต่การแบบชื่นชมความงามอะไรพวกนี้ค่ะ
ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญเลยคือความสามารถในการใช้เหตุผล การคิดวิเคราะห์ ซึ่งตรงเนี้ยมันเปิดทางให้เราเข้าใจโลก เข้าใจชีวิตในแบบที่มันซับซ้อนกว่าสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ นะครับ ถ้าดูใน Word Cloud ที่รวบรวมมาเนี่ยคำว่าสัตว์ประเสริฐ มีสติปัญญา รู้จักคิดหาเหตุผล มันเด่นขึ้นมาเลยนะ มันก็ตอกย้ำเรื่องความคิดเนี่ยแหละครับ
อืม แต่พอมาพูดถึงธรรมชาติพื้นฐานจริง ๆ นี่สิคะ ที่เห็นว่า ความเห็นเริ่มต่างกันเยอะเลย มีมุมมองที่ค่อนข้างจะมองในแง่ลบหน่อย อย่างโทมัสฮอบส์ที่มองว่าลึกๆแล้วมนุษย์อาจจะเห็นแก่ตัว แข่งขันกัน ต้องมีกฎเกณฑ์มาคอยคุม
ครับ
หรืออย่างวิลเลียมสันที่พูดแรงเหมือนกันนะคะว่าเราเกิดมาเหมือนปีศาจร้ายๆ
ใช่ครับ ซึ่งก็มีอีกมุมมองที่สวนทางกันไปเลยนะ คือกลุ่มที่เชื่อในศักยภาพมนุษย์ อย่างมาสโลหรือโรเจอร์ส จากสายมนุษยนิยม พวกเขาเสนอว่า โดยเนื้อแท้แล้วมนุษย์เรานั้นดีงามนะ มีความต้องการพื้นฐาน ถ้าหากว่าได้รับการตอบสนอง เราก็จะพัฒนาไปในทางที่ดี พฤติกรรมที่ไม่ดีต่างๆ เนี่ย มักจะเกิดจากความต้องการที่ไม่ถูกเติมเต็มซะมากกว่าครับ
เอ๊ะ แต่ถ้ามนุษย์ดีโดยธรรมชาติอย่างนั้นจริง ๆ ทำไมในชีวิตจริงเราถึงเห็นการกระทำที่ไม่ดีหรือความขัดแย้งเยอะแยะไปหมดเลยล่ะคะ มันดูขัดขัดกันอยู่นะคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือมุมมองหนึ่งที่พยายามอธิบายความซับซ้อนตรงนี้ ก็คือแนวคิดที่ว่ามนุษย์อาจจะไม่ได้ถูกกำหนดตายตัวว่าเป็นดีหรือเลวโดยธรรมชาตินะครับ แต่เป็นเหมือนผ้าขาวที่ได้รับอิทธิพลจากสถานการณ์ สิ่งแวดล้อมรอบตัวมากกว่า หรืออย่างที่แม็กเลเกอร์เรียกว่ามีทั้งแบบ X คือมองว่าคนขี้เกียจต้องคอยควบคุม กับแบบ Y ที่มองว่าคนมีความรับผิดชอบ อยากทำงานดีๆ อยู่ในตัวเรานี่แหละครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะแสดงด้านไหนออกมา
อ๋อ น่าสนใจค่ะ คือไม่ได้ดีหรือเลวสุดโต่ง แต่ปรับเปลี่ยนไปตามบริบท ทีนี้ลองเปลี่ยนมุมมองมาทางตะวันออกอย่างพุทธศาสนาบ้างค่ะ เอกสารพูดถึงหลักขันธ์ห้า อันนี้ช่วยให้เราเข้าใจองค์ประกอบของความเป็นมนุษย์ได้ยังไงบ้างคะ
คือมีรูปก็คือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึก สุขทุกข์ เฉยๆ สัญญาคือความจำ การรับรู้ต่างๆ สังขารคือความคิด การปรุงแต่งจิต และก็วิญญาณ คือการรับรู้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันชี้ให้เห็นว่าความเป็นเราเนี่ยไม่ใช่ตัวตนแข็งๆก้อนเดียวนะครับ แต่เป็นกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาของส่วนประกอบเหล่านี้
เข้าใจเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่รวมถึงความรู้สึก ความจำ ความคิด การรับรู้ที่ประกอบกันเป็นเราณขณะนั้นๆ ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องความเป็นตัวตนหรือ self ในทางจิตวิทยาที่มีพูดถึงในเอกสารด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เชื่อมโยงกันได้ดีเลยครับ แนวคิดเรื่อง self ในทางจิตวิทยาเนี่ย ก็พยายามอธิบายความเป็นเราที่ซับซ้อนนี่แหละครับ อย่างเช่น self concept ก็คือภาพที่เรามองตัวเอง ทั้งตัวตนจริง ๆ ตัวตนในอุดมคติ หรือตัวตนที่คนอื่นมองเรา ส่วน self regulation ก็คือความสามารถในการควบคุมตัวเอง อย่างการอดทนรอ การบังคับใจตัวเองให้ทำสิ่งที่ควรทำ แล้วก็ self esteem ก็คือความรู้สึกดีๆ ความภูมิใจที่เรามีต่อตัวเองครับ ทั้งหมดนี้ประกอบกันเป็นตัวตนที่มันก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะ
พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้ว ทั้งจากมุมปรัชญาตะวันตก ตะวันออกจิตวิทยา มันทำให้เห็นเลยนะคะว่าธรรมชาติมนุษย์เนี่ยมันไม่มีคำตอบเดียวจริง ๆ แล้วปัจจัยที่ทำให้เราต่างกันนี้ก็เยอะมากเลยเนาะ
ใช่ครับ ทั้งพันธุกรรม การเลี้ยงดู สังคม วัฒนธรรม ประสบการณ์
ค่ะ
ถูกต้องครับ ความแตกต่างหลายๆ ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่เราเห็นกันได้ง่าย ๆ ไปจนถึงพฤติกรรมภายใน อย่างความคิด ความรู้สึกความเชื่อ มันเป็นผลมาจากปัจจัยเหล่านี้ผสมผสานกันอย่างซับซ้อนจริง ๆ พฤติกรรมที่เราแสดงออกมา หรือที่เรียกว่า overt behavior กับพฤติกรรมที่เราเก็บไว้ข้างใน อย่างความคิด ความจำ หรือ covert behavior เนี่ยล้วนเป็นภาพสะท้อนความเป็นปัจเจกบุคคลของเรา ซึ่งก็ก่อร่างมาจากปัจจัยเหล่านั้นแหละครับ
สรุปแล้วนะคะ การสำรวจเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ผ่านเอกสารชุดนี้ ก็เหมือนพาเราเดินทางผ่านมุมมองที่หลากหลายมากๆเลย ตั้งแต่คำถามพื้นฐาน ไปจนถึงกลไกภายในจิตใจที่ซับซ้อนมากๆ
ใช่ครับ คงไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวหรอกครับว่า มนุษย์คืออะไรกันแน่ แต่การได้ลองพิจารณาแนวคิดต่างๆ เหล่านี้ อย่างน้อยก็ช่วยให้เราเปิดใจมากขึ้น ตั้งคำถามเป็น และก็พยายามทำความเข้าใจทั้งตัวเอง แล้วก็คนอื่นๆ รอบตัวได้ดีขึ้นนะครับ
จริงด้วยค่ะ งั้นขอทิ้งท้ายชวนคิดไว้นิดนึงนะคะ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าตัวตนของเรามันซับซ้อน มีหลายแง่มุม แล้วก็ได้รับอิทธิพลจากปัจจัยมากมายขนาดนี้ พวกเราจะใช้ความเข้าใจนี้มาสำรวจ แล้วก็ดึงศักยภาพที่อาจจะซ่อนอยู่ในตัวเราออกมาได้ยังไงบ้าง ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ